โอ้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหรอคะ
ใช่
หนูเคยกินแบบหมึกสายเนี่ยเขาจะค่อนข้างเหนียวนิดนึงเนาะเลยต้องหั่นชิ้นเล็กๆไหมคะ
ใช่ ใช่ เนี่ย
ตากับปากเราก็ไม่ต้องเอาออกหรอคะ
กินได้
อืมหุ้ยมันไม่มันไม่แบบแข็งๆเหนียวๆหรอคะแม่
ไม่แข็งหรอก
เห็นบางทีบางที่เขาก็เอาออกเนาะ
ใช่ บางที่เขาก็ออก
แล้วแต่
บางที่ก็ต้มขี้ก็ไม่เอาออกนะ
เออเออหนูเคยกินที่เพชรก็ที่หัวเขาอ่ะมันเป็นมันๆนะคะเขาก็ไม่เอาออกเนาะแต่ที่นี่เราเอาออก
<chuckles> ใช่ นั่นเขาไม่เอาออกเลย เอาออก
หนูปอกหอมให้เอาเยอะไหมคะ
ไม่เอาหัวเดียว
หัวเดียว
ใช่กระเทียมก็สองกลีบพอ
อุ้ยน้อยจัง ค่ะ
เขาไม่ใส่เยอะ แล้วก็ตะไคร้สักต้นหนึ่ง
จริงๆเครื่องเขาก็เหมือนต้มส้มทั่วไปนั่นแหละเนาะแต่ไม่ใส่ส้มมะขาม
ใช่
มีหอมตะไคร้กระเทียมแล้วก็มียอดมะขามแค่นั้นเลยเครื่องปรุงก็มีแค่น้ำปลากับเกลือความอร่อยมันอยู่ในนี้นะแม่เนาะ
ใช่
เวลาหมึกมันโดนแบบความร้อนความหวานความอะไรมันออกมาในน้ำแกงแม่ ในหม้อเลยความร้อน เครื่องสำหรับต้มส้มวายเราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำตั้งเอาไว้แล้วด้วยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำต้มส้มวายกันเลยหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ไปก่อนเลยนะคะ
พร้อมด้วยเกลือ
หนูไม่ค่อยได้เห็นแบบหมึกสายที่เขาทำแกงแบบน้ำใสๆกันแบบนี้เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เขาจะแบบแกงกะทิไปเลยไม่ก็ต้มแบบหวานๆอ่ะ
อืม
แต่ว่าที่เกาะพะลวยเขาเขาทานเป็นน้ำใสๆกันเหรอคะทีเด็ดมันอยู่ที่อะไรคะหมายถึงมันแบบอร่อยตรงไหนเหรอแม่
ใช่ นี่มันอร่อยตรงที่มันสด แล้วก็อันนี้มันต้มแล้วมันหวาน
อ๋อหมายถึงในตัวหมึกเขามีความหวานความอะไรใช่ไหมคะไอความหวานเนี่ยก็ละลายลงไปอยู่ในน้ำแกงของเราเนี่ยแหละรอชิมเลย
ใช่ มะขามนี่ก็ต้อง
อ่าเด็ดเด็ดหน่อยใช่ไหมคะอ่าได้เดี๋ยวหนูช่วยเด็ดเราฉีกๆหน่อยความเปรี้ยวเขาจะได้ออกมานะแม่เนาะเราจะใส่หมดเลยไหมคะ
ใช่ ใช่จิกๆ ถ้าจะชอบกินเปรี้ยวก็หมดก็ได้
เอาสูตรที่แม่แมวชอบทานอ่ะชอบทานเปรี้ยวไหมคะ
อ่า ชอบทานเปรี้ยว
งั้นใส่หมดเลยแม่ช่วยไปเด็ดให้ด้วยเยอะแม่จะปรุงน้ำปลาลงไปด้วยนะคะแต่ก็เติมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะแม่เนาะ
ใช่แล้วชิมก่อนแล้วค่อยดู
อืมเพราะว่าจริงๆในตัวของหมึกวายนี่เขาก็เค็มอยู่แล้วไหมคะน่าจะมีรสชาติไหมหนูไม่แน่ใจเพราะแม่ขยำเกลือด้วยเนาะก่อนที่จะนำมาทำกับข้าวนะคะ
ใช่ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดจัด
พอเดือดจัดๆปุ๊บเราก็ใส่
ใส่ลงไปเลย
ไวน์ลงไปเลย น้ำเดือดแล้วนะคะแล้วเราจะใส่ไวน์ลงไปแล้วนะสีเปลี่ยนเลยอ่ะพอลงไปอ่ะกลายเป็นแบบสีชมพูชมพูนะคะแล้วดูขุ่นขึ้นด้วย น่ากินนะ แล้วต้องคนไหมคะ
คน
อ๋อ คนได้เนาะ
คนแล้วให้มันเดือด
แล้วเราต้องปล่อยเขาไว้นานไหมคะ หมายถึงต้องต้ม
เขาให้พอสุก
พอสุกพอ ไม่ต้องต้มเป็นนานๆคะ
ถ้าถ้าเยอะมันจะแข็ง
อ๋อ ก็คือต้มแค่แค่พอสะดุ้งสะดุ้งพอแล้ว
ใช่ใช่
ถ้านานๆไปแข็งเลยก็กินแล้วเหนียวอย่างเงี้ยเนาะ ใบส้มมะขามนี่อย่างสุดท้ายใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นเลย
ใช่ ขึ้นเลย
โอ้ทำง่ายมากนะคะ จริงๆปกติหนูเคยเห็นต้มส้มที่หนูเคยไปทำที่ชุมพรอ่ะ ส่วนใหญ่เขาใส่กะปิอ่ะ
พื้นเพบ้านมันไม่เหมือนกันไง
อ่า
ต้มส้มเหมือนแต่เขาไม่ใส่กะปิ
คนละแนว
ใช่
แต่ที่ว่าที่นี่ก็จะใช้แค่เกลือกับน้ำปลาสองอย่างเองเนาะ ความหวานความอร่อยอะไรก็มาจากตัวไวน์นี่แหละ ตอนนี้ไวน์ที่เราใส่ลงไปต้มนะคะ สุกแล้วแล้วน้ำก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงๆเลยอะ สีสวยมาก แล้วเราก็ใส่ยอดมะขามลงไปเลย ทีละครึ่งก่อนนะแม่เนาะ
ได้
ชิมไหมคะนี่หนูเตรียมช้อนไว้ให้ค่ะ
ชิมค่ะ
แม่จะได้ชิม มันจะต้องประมาณไหนคะ
มันออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยก็ได้แล้ว
เปรี้ยวนำเหรอคะ
ยังไม่เปรี้ยวใส่หมดเลย
อ๋อ เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ยอดมะขาม เพื่อความเปรี้ยว ถ้าเปรี้ยวนำแกงเรามันจะสดชื่นนะแม่เนาะเวลากิน
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มส้มวาย แกงพื้นบ้านของเกาะพะลวย ทำง่ายและน่ากิน บ้างด้วยต้มส้มนะคะ ชิมน้ำก่อน สดชื่นเลย เปรี้ยวเค็มแล้วก็หอมมากอุ้ยแต่กลิ่นไม่เหมือนเลยอะกลิ่นแบบแบบที่เป็นไวน์แห้งอะค่ะเขาจะกลิ่นแบบแรงกว่าหน่อยเนาะแต่พอเป็นแบบสดนะคะ กลิ่นมาแบบบางๆ
อืม
อร่อยอะกินให้ติดแบบยอดมะขามด้วย แล้วก็ข้างในยังดูมีความชุ่มฉ่ำอยู่เนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ต้มนานมากนะคะ
อ่าใช่
ไม่ได้เคี้ยวยากขนาดนั้น เหนียวแต่เคี้ยวง่ายกว่าแบบแห้งนะแล้วก็รสชาติกินง่ายกว่าเยอะเลยอะถ้าให้กินคนเดียวอาจจะกินหมดได้เลยนะคะจานนี้
<laughs>
และหนูชอบความเปรี้ยวของ ของยอดมะขามอะ
ยอดมะขาม
คือมันจะเปรี้ยวแบบบางๆนะคะ ไม่ได้เปรี้ยวแบบโอ้โดดเหมือนมะนาวเหมือน
อืม
มะดันอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นเนาะเปรี้ยวมาแบบให้พอได้ซดแล้วมันคล่องคอแบบอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ